เอาโย่พวกเรา Play Stayhome ครับ วันนี้เรามาทำอะไร
ปอร์ตนะ
ทำพาสปอร์ต
Yeah พาสปอร์ต bro
เฮ้ย เพจเราจะได้ไปต่างประเทศแล้วเหรอ
ไม่
ไม่
ทำไว้ก่อน
ทำไว้ก่อน นี่เดี๋ยว อาจจะมี ใครคนหนึ่งได้ไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวตอนนี้ร้อนที่ผายเลยเฮีย
อย่าร้อนสัตว์
แล้วมันเข้าตรงนี้เหรอ
แล้วคือมาทำครั้งแรกเลยนะประเด็นนี้จะรอดไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ มาทำครั้งแรกไงประเด็นอะ เดี๋ยวดูกันว่าทำไงต้องเตรียมอะไรบ้างไป
ไปลุย
เป็นเรื่องแล้วครับทุกคน ว่าทำพาสปอร์ตมันต้องถ่ายรูปใช่ไหม แต่คราวเนี้ยพวกเรา แล้วเป็นสองคนในกลุ่มที่เจาะจมูก
โอ้โห งานหยาบ
เขาเลยบอกว่าต้องไปถอดก่อนเพื่อที่ต้องมาถ่ายรูปข้างใน คราวเนี้ยลำบากแล้ว และไอ้คนที่ไม่เจาะจมูกก็ไม่มีใครมาเลย มีเราสองคนที่เจาะจมูกแล้วสึกว่าทำสองคนโอเค ต้องกั้นใจละไม่รู้จะถอดไงเดี๋ยวก็ ลองดูกันว่าจะถอดได้ไหมตื่นเต้นไหมเฮียตื่นเต้นกว่าทำพาสปอร์ตอีกไอ้สัส อ่ะตอนนี้เราถอดจิ๋วจมูกออกแล้ว แล้วเมื่อกี้เราเข้าไปทำอะไรนะ
ใช่ทำขั้นตอนของเขา
ขั้นตอนมาละ มันก็ง่ายๆนะ
ไม่มีอะไรครับเขานำทางให้หมดเลย
ไม่มีอะไรเลย แต่ที่คุณต้องเตรียมตัวอย่างแรกเลยคือ อ่ะถ้าคุณเจาะอะไรแบบพวกผม
ไม่ได้
คุณต้องเตรียมตัวถอดมาไว้ก่อน
ไม่งั้นจะเสียเวลา
ใช่ ก็ไม่ได้เสียเวลามากหรอกถ้าถอดง่ายอ่ะ
ไม่นะครับเจาะจมูกไง
ใช่ใช่แต่ว่าที่ต้องเตรียมตัวด่านสุดท้ายเลยคือจ่ายตังค์
อ่า
ก่อนแรกอะคุณถามเขาเนี่ยว่ามีรูดบัตรไหมมีสแกนไหมเนี่ย
อ่า
เขาจะบอกว่ามี ซึ่งมีจริง แต่ว่า คุณจะมาตายสุดท้ายตรงถ้าคุณส่งไปรษณีย์
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันต้องจ่ายเงินสด
เงินสดเท่านั้นครับ
อ่ะก็แต่ก็มันก็มีตู้พอ
แถม
มีหลายธนาคารอยู่แถวนี้ แต่ก็ต้องวิ่งออกมาแล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับไปจ่ายตังค์แล้วก็น่าจะจบละ รอโอเค เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน อ่ะก็ ชำระเงินเสร็จแล้ว
ก็เรียบร้อยครับผ่านไปได้ด้วยดีไม่ยากไม่ยาก
เรียบร้อยก็ตอนนี้ก็รอพาสปอร์ตเรื่องห้องน้ำ เดี๋ยวรอพาสปอร์ตมาส่งที่บ้าน
ได้เราเลือกได้นะว่าจะ
ใช่ จริงๆเหมือนที่ผมอ่านในเน็ตมาก็คือถ้ามาแต่เช้าอ่ะเราสามารถรอรับตอนบ่ายได้
อ่าใช่
แต่พวกผมแม่งตื่นบ่าย <laughs> เพราะนั้นก็รอส่งที่บ้านเนี่ยง่ายสุด หรือไม่ก็เราสามารถมารับที่นี่ก็ได้ถ้าสะดวก
ใช่มารับที่ได้
ประมาณนั้นเดี๋ยวไปใส่จิวกันก่อนแล้วก็ วันนี้มีแค่นี้แหละ ก็มาทำให้เห็นว่า เป็นยังไง <laughs>
ก็ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากจริงไม่ยากเลย
เขามีคนจูงให้เหมือนเราแบบ
เหมือนเป็นวัวเป็นควายเลยอะไร
เออก็ไปซะงั้นแล้ว
อ่ะ ประมาณนั้นเดี๋ยวดูกันว่ามีพาสปอร์ตแล้วเราจะไปไหนกัน
ใช่
บ๊ายบาย